สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ผมอยู่กับรถ TOYOTA MAJESTY นะครับ คันนี้เข้ามาติดตั้งสินค้าทางร้าน หก รายการ มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับไป สิ่งที่ครอบครัวต้องมีเนี่ยกับจอเพดานนะครับ ขนาด สิบเจ็ดจุดหก นิ้วนะครับ ใหญ่มากนะครับ รถ Majesty เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ ผมว่า สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นจอ Android นี่มีจอ Android ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องกระจกนะครับผมกล้องมองหลังธรรมดาก็ได้ เป็นกล้องกระจกนี่นี่มองมุมหลังปรับเป็นมุมหน้า อันนี้ของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ รับประกัน สอง ปีนะครับผมนี่เราสามารถปรับสูงต่ำได้ด้วยนะครับ นี่ส่วนเลนส์กล้องนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะครับ สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิด เดี๋ยวผมสั่งเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับก็สั่งเปิดจากสวิตช์ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมีสั่งปิดนะครับ จากสวิตช์ด้านหลังตรงนี้นะครับ พร้อมกับมีระบบกันหนีบด้วยนะครับ นี่นะฮะระบบกันหนีบนะครับผม แล้วก็กดปิดตรงนี้ครับ และยังสามารถสั่งการได้จากรีโมทนะครับผมรีโมทนี่สองดอกใช้งานได้เหมือนเดิม ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะครับคันนี้รถป้ายแดงเลยลูกค้าเพิ่งออกรถวันแรกก็เอามาทำเลย ฝาท้ายไฟฟ้ารุ่นนี้หนักมากนะครับ เวลาเปิดทีดีดแทบจะดีดเข้าหน้านะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้าก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็ต่อไปครับ ปรับพนักพิงเบาะหลังนะครับ เนี่ยมันจะมีช่องว่างนะครับ เหลืออยู่ประมาณนี้นะของเดิมนะครับ นี่เหลือประมาณนี้ของเรานะครับ เมื่อปรับแล้วสามารถเอนนะครับ ได้สุดเลยนะครับผมนี่นะฮะเห็นความต่างไหมครับ ก็จะเยอะอยู่นะครับ เอนปรับได้สุดเลยสุดขอบแบบนี้ครับผม ก็คันนี้นะครับเซตนี้วันเดียวจบนะฮะติดประมาณ ห้า ชั่วโมง หก ชั่วโมงนะครับ ก็มีทั้งหมด หก รายการจอหน้าจอหลังฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมปรับพนักพิงเบาะหลังกล้องมองหน้าหลังนะครับ ก็หากใครนะครับที่ใช้รถ TOYOTA MAJESTY นะครับอยากจะติดตั้งสินค้ากับทางร้านนะครับ เรามีมากกว่า ยี่สิบ รายการเลย หรือว่าอยากได้อะไรอยากจัดแบบไหนสามารถสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ